หว่านแหไม่สวยเลย เรียบร้อยเรียบร้อยขาดไปแล้วตัวนึง นั่นโดนครับโดนครับ ทะลุแหมาตัวนึง
ดูครับนี่ เกือบสิบมั้งเนี่ยดูครับ สายใหญ่นะ สายเป็นโลครับ ดูครับ
ขึ้นแหยังไม่เสร็จเลย เมื่อกี้อยู่ฝั่งโน้นหว่านมาไม่ถึง ดักตรงนี้ดูครับ เมื่อกี้เห็นบนไปมาแถวเนี้ย มาสิไปไหนแล้ว เดี๋ยวรอดูครับ เมื่อกี้อยู่ฝั่งโน้นหว่านมาไม่ถึงครับมันชอบมาวกกลับ ว่ายมาสู่ตรงเนี่ย เหมือนเสียงดังอยู่ฝั่งโน้น นี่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  เหมือนคลื่นน้ำว่ายไปนู่น ตรงปากท่อนู่น ลองดูนะ โอ้ยหว่านแหไม่สวยเลย เรียบร้อยเรียบร้อยขาดไปแล้วตัวนึง นั่นโดนครับโดนครับ ทะลุแหมาตัวนึงฝูงปลานวลจันทร์ครับ โอ้ ตัวใหญ่ก็ทะลุแหมาอีกแล้ว ตัวทะลุแหมาแล้วเมื่อกี้ หว่านแหไม่สวยเลย <laughs> ขึ้นแหนานครับขึ้นแหยืนรอนานเกินแล้ว ล้าครับปวดแขนเลย แหแตกไม่สวยเลย น่าจะอยู่ในแหครับ นั่นนั่นยังอยู่นะเดี๋ยวผมทิ้งเชือกไว้แป๊บนึง เดี๋ยวค่อยลงงมเอา มาทิ้ง ทิ้งช่วงไว้เกือบสิบนาทีแล้ว มาดูสิเหลือกี่ตัว ไม่ใช่ทะลุแหหมดแล้วอ่ะ โอ้ย นี่ มีสายใหญ่ด้วยครับ <laughs> แรงเยอะแรงเยอะ สวยครับ นวลจันทร์ทะเล โอ้นวลจันทร์ทะเลไซส์บิ๊กๆทั้งนั้นเลย หลายตัวเลยครับ ดู ดู <laughs> ดูครับ ดูครับ ปลานวลจันทร์ทะเลครับดูครับนี่ เกือบสิบมั้งเนี่ยดูครับ สายใหญ่นะ สายเป็นโลครับ ดูครับ
โอ้โหสาหร่ายด้วย หนักเลย ดูครับ ปลานวลจันทร์ทะเลครับ นี่สวยๆแล้วครับ สายฝ่ามือเลย มาดูกี่ตัวเนี่ย โอ้ดูครับ อืม ดู ดู แหพันกันหมดเลย โอ้ ใหญ่นะ ไซส์ไม่เล็กครับเนี่ยไซส์เป็นโลนะ นี่ครับ นวลจันทร์ทะเลครับดูครับ นี่ครับ นวลจันทร์ทะเลครับ ไซส์ไม่เล็กนะเนี่ย เดี๋ยว สางแหดีๆหน่อย หมด โอเค หกตัวครับ ได้หกตัว นี่ <laughs> นี่ครับ สายใหญ่นะ นี่ครับ ดูแต่ละตัวนี่ นี่ครับยาวเป็นศอกครับ สวยนะครับ
สวยงามยามบ่าย นี่เลยครับ หกตัว นี่ครับ หกตัวครับ ใส่โซอิงก่อนครับ แดดร้อนเกิน รีบเอาไปใส่กล่องแช่น้ำแข็งไว้ ว้าว จริงๆมันยังมี ว่ายไปมาอยู่นะ แต่ว่าปลามันเริ่มระแวงแล้ว แดดร้อนครับ เมื่อกี้อยู่ตรงหน้าท่อนั้นหว่านมา หว่านไม่ถึงครับมันว่ายมาสุดตรงนี้เห็นคลื่นน้ำม้วนอยู่ตรงนี้ก็เลยหว่านหว่านตามหลังเลย หว่านไม่ถึงก็เลยเดินมาใหม่ ดักตรงนี้เลย จังหวะปลาว่ายกลับมาครับ สุดตรงหน้าท่อแล้วก็วกกลับมาเห็นคลื่นน้ำว่ายมาถึงตรงเนี้ย ก็เลยหว่านดักหว่านแหไม่สวยด้วยครับเมื่อกี้ แหแตกนิดเดียวเอง ขึ้นแหนานเกินล้าครับปวดแขนเลย พอปลาว่ายมาก็หว่านไม่สวยเลย ทะลุแหไปตัวนึง โอเคครับเดี๋ยวย้ายหมายครับ แดดร้อนมาก